ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะมาทำความรู้จักกับ power สายรถแห่ใหญ่ของเราครับผมครับ ปีนี้เราออกมาอีกหนึ่งรุ่นครับ สองจุดห้า เค ครับผมตัวนี้ครับตัว สองจุด ห้า เค ตัวนี้ครับผมเป็นไฟ สามร้อยแปดสิบ โดยตรงที่ไม่มีกาวครับ สามร้อยแปดสิบ ตัวนี้ครับเราออกแบบตั้งแต่ปีก่อนครับแต่ยัง test ไม่สมบูรณ์ครับปีนี้เราเลยจัดมาใส่ สองจุด ห้า เค ครับผมปีก่อนเราจะใช้ตัว Apro เก้าจุดสอง ก่อนเป็น switching ไฟ สาม เฟสที่มีกาวครับคือเรียกง่ายครับในเครื่องเราจะมี switching ทั้งหมด สาม ชุดแล้วก็มาต่อขนานกันครับผมปีนี้เราพัฒนาสำเร็จครับเราเลยได้ตัว สองจุด ห้า เค มาครับผมทำไม สองจุด ห้า เค ถึงใช้ switching ตัว สาม เฟสเต็มครับเพราะว่า power สี่ channel ครับมันกินกระแสเยอะนะครับผมเวลาเราเปิดเวลาเร่งครับอย่าง switching ตัวนี้ครับเราทำได้ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน วัตต์ครับในจุด peak ของ switching ครับผมตัวล่างได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน วัตต์ครับห่างกันหมื่นวัตต์ในการใส่ power ตัวนี้ครับผมครับแล้วหลายคนถามว่า สอง แท่นกับ หนึ่ง แท่นอันไหนแรงกว่ากันครับผมดูแค่นี้ก็รู้ว่าอันไหนแรงกันครับยังไงก็สอง channel ต้องดีกว่าสี่ channel ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับผมแต่สี่ channel ตัวนี้ครับเรามีการพัฒนา switching ที่วัตต์สูงแอมป์สูงตัวใหม่เราพัฒนามาเพื่อให้มันตอบโจทย์ในการโหลดหนักดอกเยอะครับผมอย่างตัวนี้ครับขับแปดดอกข้างละสองดอกสบายเลยครับไม่ว่าเป็นครับไอบ้าบอยหกก็สามารถขับได้ครับเลยบ้าบอยห้านิ้วก็สามารถขับได้ถึงข้างละสามดอกหรือสิบสองดอกในแท่นเดียวครับเพราะว่ากำลัง switching โอ้โหเยอะมากแรงมากกำลัง switching ยังเหลืออยู่ตอนนี้ครับผมส่วนตัว Apro เก้าจุดสอง ครับก็แรงเหมือนเดิมครับผมค่าถ้าเทียบสองตัวหนึ่งนี้ครับยังไงสองตัวนี้ก็แรงกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับผมครับแล้วก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับผมครับสมมติตัวนี้สี่ channel ถ้า power มีปัญหามาครับแปดดอกหายไปเลยครับผมนี่คือข้อเสียของ power สี่ channel ครับส่วนตัวนี้ Apro สองแท่นถ้าพังแท่นหนึ่งยังเหลือแค่หนึ่งก็ยังใช้งานได้ปกติครับผมครับทำไมต้องพูดถึงเรื่องพังครับเพราะว่า power ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับใช้งานนานๆครับ สามถึงสี่ ปีอาจจะมีปัญหาเล็กน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับผมครับที่ข้อเสียของแต่รุ่นไม่เหมือนกันอย่างตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ ต้องมีกาวครับผมนี่คือข้อดีของตัวนี้ครับผมครับตัวบนข้อเสียก็มีครับคือไม่สามารถเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ ได้ครับผมต้องเป็น สามร้อยแปดสิบ โดยตรงแต่กระแสแรงครับผมครับทีนี้มี power แล้วครับอุปกรณ์สำคัญที่ในความปลอดภัยในการใช้งานก็คือนะครับนี่ปลั๊กโหลดแล้วก็พัฒนาเป็นปลั๊กโหลดสามเฟสครับผมครับหน้าปลั๊กจะโชว์ไฟทั้งหมดสามเฟสครับผมครับเราแยกลูก circuit ให้ทั้งหมดในการปิดเปิดครับผมครับการเปิดรูนี้ครับควรระวังมากที่สุดไม่ว่าเป็นเรื่องไฟครับไฟสามร้อยแปดสิบว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับผมเพราะว่าไฟบ้านเราครับสองร้อยยี่สิบนะครับผมครับได้สามร้อยแปดสิบทีนี้ไฟเครื่องปั่นมันสามารถเร่งโวลต์ได้ครับจุดสำคัญมากเลยจุดนี้ครับที่แนะนำไว้เลยครับผมครับควรเร่งโวลต์ประมาณสองร้อยยี่สิบห้าโวลต์ก็พอดีสำหรับเครื่องรุ่นนี้แล้วครับผมครับสองร้อยยี่สิบห้าโวลต์ไฟเข้าเครื่องก็เกือบสี่ร้อยโวลต์แล้วนะครับทำให้ power มีไฟสูงใน power ของเราครับผมถ้าใครได้ความแรง power เพิ่มง่ายๆครับผมครับตอนแรกเรา run ไฟ สองร้อยยี่สิบห้า แล้วก็เปิดสวิตช์เครื่อง run ทั้งหมดครับ แล้วก็เร่งเป็น สองร้อยสามสิบ ได้ครับผมความแรงของ power เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นไว้ใช้สูตรงานปะทะสำหรับ power ตัวนี้นะครับผมครับนี่อีกหนึ่งสูตรครับที่เราบอกครับผมครับส่วนกำลังวัตต์นั้นครับผมทางด้านชุด power เราใช้บอร์ดตัวเดียวกันครับ ไอ ซี ตัวเดียวกันเฟสตัวเดียวกันในการผลักดันหาลำโพงครับแต่ที่วัตต์ต่างกันเพราะอะไรครับตัวนี้ได้ เจ็ดพัน วัตต์เพราะ switching ครับมันมีกำลังสำรองเยอะเพราะเป็นสามเฟสเต็มครับส่วนตัวล่างได้ หกพัน วัตต์ครับผมครับเพราะ switching กำลังมันน้อยลงครับผมครับแต่การใช้งานจริงตัวนี้มันสอง channel switching จะปล่อยแอมได้เต็มๆและมีพลังกว่าตัวสี่ channel ครับเพราะว่าตัวสี่ channel เห็นไหมครับอันนี้ขับแปดดอกนี่ขับแค่สี่ดอกกำลังมันต่างกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับผมทีนี้มาพูดถึงส่วนราคาครับก็มีความแตกต่างกันมากครับอย่างตัว สองจุดห้า เค ครับเป็นเทคโนโลยีใหม่คุณภาพเสียงที่มีคุณภาพกระแสที่เต็มครับสำหรับตัว สองจุด ห้า เค ครับราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผมครับสำหรับคนที่งบไปน้อยครับผมก็แนะนำตัวนี้ครับผมครับขับได้แปดดอกครับตู้หน้าใช้แค่สองแท่นก็สามารถขับได้หมดแล้วครับผมครับตู้หลังก็ใช้แค่แท่นครึ่งครับเอาง่ายๆครับคันหนึ่งใช้สี่แท่นก็สามารถครบทุกอย่างสำหรับตัวสี่แท่นครับผมครับสี่แท่นครบราคา A Pro ครับก็ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทครับต่างกับตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาทครับราคา A Pro ครับผมครับเพราะว่าในส่วน power เหมือนกันบทครับผมต่างกันในชุด switching เฉยๆที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานครับเพื่อได้กำลังวัตต์และแอมเต็มที่ครับผมครับแล้วก็ปลั๊กโหลดของเราครับเราก็ขายในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาททำไม หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับหนึ่งหน้าจอครับสองครับเบรกเกอร์ครับใช้เบรกเกอร์ที่มีคุณภาพและมีแอมที่สูงพอสมควรครับผมสำหรับเบรกเกอร์ของเราครับนี่ครับเบรกเกอร์ไปแล้วปลั๊ก power เราออกได้ห้าตัวสำหรับปลั๊ก power ครับผมครับแล้วก็สงสัยว่าไฟเข้าไหนครับไฟเข้าตรงนี้ครับสายเข้านี้เราต่อตรงเข้าในเครื่องใส่หางปลาเลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับโอเคครับสำหรับ power ทั้งสองรุ่นของกระซาสำหรับสายแห่สายรถใหญ่ครับแนะนำเลยตัวนี้จบแน่นอนครับผมคุณครับผม